สวัสดีนะครับสมาชิกสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคทรายขาววัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าทำการชนในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับว่าวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวที่สมาชิกแค่อยู่หน้าจอนี้เป็นของเองนะครับ620,000 บาทนะครับ620,000 บาทที่เราจะมาคุยกับเจ้านะครับสวัสดีครับพี่เบ้า
สวัสดีครับ
ผมมาจากทีมงานสหายวัวชนนะครับพี่เบ้าเชิญได้เชิญแนะนำตัวจังนี่ครับ
ชื่อเอ็มครับ
ชื่อเบ้าเอ็มนะครับพี่เอ็มอยู่ขายของได้ครับพี่
ไม่ได้มีขายครับ
ขายโคบ้านๆไปหลุนเลี้ยงไปหลุนทำนะครับ
ครับ ครับ
น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่เอ็ม
โขข้าวงามตุ๊กตาทองครับ
หรือว่าสามชายนะครับน้องเขาอายุกี่ปีแล้วครับ
ครับ ประมาณ6 ปีครับ
6 ปีเลยอย่างล่ออย่างสดอย่างสมบูรณ์ดูสง่าเลยนะครับนะสมบูรณ์ดีทุกอย่างเลยครับ
ครับ
น้องไปรู้ทายาทได้พี่เอ็มพอจำได้ไหมครับ
อันนี้ ลูกดังเทียนชัยครับ
ลูกดาดูไอ้ลูกดัง
เทียนชัยเทียนชัย
เสียนชัยนะครับน้องผ่านการชมเลยกี่ไฟครับพี่เอ็ม
ไฟหนึ่งครับ
ไฟหนึ่งน้ำไหมหลัง
นาที่สนามบ่อรอครับ
นะสนามบ่อรอมาบัวแหลก
ครับ
ตอนนั้นเปิดบัวแหลกมา12 เท่าไหร่พี่น้ำมา
ตอนนั้น320,000 มั้ง
3 เส้นแต่ว่ามาดีเลยนะครับ
ครับ
น้ำกี่นาทีครับพี่นั้น
13 นาทีครับ
13 นาทีพี่จบเกมผลต่อสู้เลยนะครับน้องติดคู่รอบนี้พี่เอ็มวางกี่นาทีครับ
ครับ 25ครับ
วางไว้25 นาทีวิชาทางชนของเจ้าสามชายนี่ไงพี่เอ็ม
อันนี้ครบเครื่องครับ
ขอบคุณเลยชนเลยนะครับ
ครับ
ผมพี่เอ็มมาน้องอยู่เขากี่วันแล้วครับ
นี่ได้10 วันได้ครับ
19 วันแหละภาพโดยรวมสะดวกสบายดีนะพี่เอ็มนะ
ครับ
น้องติดคู่รอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ดีต้นเกเรนพี่รอบนี้ ติดคู่ละไม่ต้นไม่ลาย
ไม่ ครับ
ครับไม่ลายนี่ใช่น่ารักนะครับ
ครับ
พี่เอ็มพาน้องเดินกันกิโลครับ
ประมาณ5 โล 5-6 โลครับ
5 โลครับผมตอนนี้เบายังครับพี่
ก็เบาๆแหละครับ
เบาๆลงแล้วนะครับพี่ยานี่พี่เอ็มหาเองเลยเช้าหรือที่บ้านมีแป้งหรือทีมงานตัดมาส่งครับพี่
ครับ ก็เขาตัดมาส่งครับ
อ๋อทีมงานตัดมาส่งในที่บ้านนะครับ
ครับ
ตอนนี้ในสายตาของพี่เอ็มเองอะน้องเจ้าสามชายตอนนี้มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าถึงวันชน
90% ได้
90% บรรชนก็
ครับ เต็มร้อยครับ
ร้อยนะครับลองนี้พี่เอ็มความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
น่าจะ100% ครับ
100% นะครับพี่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ค่อยชนผมชนไหมครับ
ฟองครับ
ผมชนนะครับพี่แล้วผมอยากให้พี่เอ็มฝากถึง FC หรือผู้ติดตามหรือขวัญใจของขาวงามตุ๊กตาทองหรือเจ้าสามชายรอบนี้นะครับพี่
ครับฝากเชียร์ เจ้าข้าวตุ๊กตาทองสามชายเนี่ย
ผม
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาเชียร์ด้วยนะครับ
ครับ
ยังไงก็สมาชิกนะครับอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์กับขาวงามตุ๊กตาทองนะครับหรือเจ้าสามชายนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคทรายขาววัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคู่ที่ทำการชนในวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับเจอกับโนสับบารมีลูกทวีสินนะครับเจอเจ้าสุรอดผู้ชนนะครับ620,000 บาทนะครับ620,000 บาทงั้นผมก็ขอให้พี่เอ็มแล้วก็เจ้าสามชายเอาเบียร์เอาชัยชนะลูกขายไปเลยแล้วนะครับขอบคุณพี่เอ็มมาที่สภาขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามสายข้าวนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าทำการชนในรอบวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับนี่เราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับวัวก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กว่าซึ่งวันชนนะครับน้องวัวตัวที่สมาชิกเห็นอยู่หน้าจอนี่เป็นของเอกนะครับเป็นของเอกนะครับพ้องในใบรายการนะครับ620,000 บาทนะครับ620,000 บาทเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าวัวนะครับสวัสดีครับเราสามคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสหายวัวชนนะครับชื่ออะไรกันมั้งเชิญแนะนำตัวให้สมาชิกรู้จักนี่ครับ
ครับ ชื่อปีเกตพวกโรงแรมครับ
ครับผม
ชื่อกายครับ
ครับผม
เจมครับ
ครับผมอยู่ไข่โหได้กันครับ
กาโก้ลูกประดูกับ
ไข่โคลูกมาดูแล้วครับทานเรือ
ครับ
ครับผมน้องวัวตัวนี้ใช่ครับพี่สวัสดีครับ
ผู้นุชทับบารมีลูกตะวีทินครับ
หรือว่าสุดล่อนะครับครับผมน้องอายุกี่ปีแล้วครับ
ครับดาวจุดล้อ 7 ปีครับ
7 ปีสุดล่อล่อสมชื่อเลยนะครับรูปร่างสง่าสดสมบูรณ์ดีนะครับ
ครับ
ครับผมน้องเป็นลูกทายาทที่พอจับได้ไหมครับพี่
ลูกตะวีทินครับ
อ๋อลูกเจ้าทวีสิ้นเป็นลูกดีลูกดังเลยนะครับ
ครับ
น้องผ่านการชมเลยกี่ครั้งครับพี่
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวครับหนาได้มาครับพี่ครั้งนั้น
ครับ นาได้ข้าวครับ
นะใส่ข้าวมา
ครับ
ครั้งนั้นบัวแหลกของเขาหนามาประเดิมมาเท่าไหร่ครับพี่เดิมมัน สินสอด จำได้ไหม
ข้างละเส้น แต่หน้านะครับ
แต่นา ประเดิมมาบัวแหลกได้สวยนะกี่นาทีพี่นั้น
ครับ นาเที่ยนาที่
4-5 นาทีติดจะไปเก็บคู่ต่อสู้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
รอบนี้พี่วางเจ้าซื้อโล่ไปกี่นาทีครับ
ตามทิพย์ครับ
30 นาทีวิชาทางชนของเจ้าซื้อโล่เป็นยังไงครับพี่
เรื่อยๆ
เป็นเรื่อยๆคลาสสิกมันเย็น
ครับ
เมื่อไหร่ใครโอ้งไหม มันเย็นเรื่อยๆนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับบางรอบนี้
ครับเรื่อยๆ ครับครับพอใจครับ
ครับผม ผีพาสุดรอบอยู่ของกี่วันแล้วครับ
ครับ10 กว่าวันแล้วครับ
19 วันแล้วครับโดยรวมสุขสบายดีนะครับ
ครับ ครับไปดี
เจ้าสุดรอบติดคูรอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ดีดนเกเรไหม
ครับ ป่าเดือกิด
ผ่านดื้อสักนิดจำความนี่ครับ
ครับจำก่อน
จำความแต่ว่ากับผมนี่คือเขาแข็งไม่ได้
ครับ
ดนมันนี่พาเดินกี่เฉียวด้วยใส่หมายลั่งครับพี่
ป่าเดินกันร่องเจียก
ซองเฉียวเอาอยู่นะครับเราจะมึกกระพุ่ง
ครับ ครับ เอาอยู่
ตอนพาไม่มีการหลักยกความไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่มีมันจะได้ดีนะครับ คือบ่ายใจได้แถว
ครับ
ครับผมเดินวันกิโลครับพี่ตอนนี้
มันเที่ยลูก
4 โลตอนนี้เริ่มเบาไหมยังครับ
ครับ ครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เบาลงแล้วนะ ครับยาที่พี่ให้เองหรือว่าเช้าหรือที่บ้านมีแปลงหรือว่าทีมงานจัดมาส่งพี่
เองครับ
ให้เองไปนะช่วงนี้ลำบากไหมครับ
ครับ ไม่ลำบากกับคุณตกง่ายดี
ไม่ลำบากเท่าไรนะช่วงนี้ได้พ้นไปเฉยหน่อย
ครับ
ครับผม เขาถามเลยครับว่าเจ้าซื้อล้อหลบเนี่ยถ้าเกิดมาลงใน ความที่เกิดชนเนี่ยตอนนี้ในสายตาของพี่บ้านสองสามคนน้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับปลอมเลย
พร้อมแล้วเปอร์เซ็นต์
ครับ 90% เลยครับครับชนได้ทุกเวลาเลย
ตอนเย็นนี้ชนได้ไหม ชนได้ถูกเวลาให้บอกอย่างเดียว
ครับ ครับ
ครับผมอยากให้พี่บ้าฟังถึง FC แล้วคุณติดตามของ น้องจับบารมีลูกทวีสิ้นหรือว่าเจ้าซื้อล้อเลยครับ
ครับ
ฟักถึง FC หน่อย
ครับ แฟนคลับ
ครับ
พวกโรงแรมกันมาช่วยเชียร์กันนะครับกำลังใจกัน
ครับผม
ครับ
เอาเงินรอบบ้านแล้วนะ
ครับ
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับโน้ตสับบารมีหลวงทวีสินนะครับหรือเจ้าสุดล่อนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคสายข้าววัวไซนะครับคู่นี้ทำการชนในวันที่31พฤษภาคมนะครับ31พฤษภาคมสำหรับ
ถึงมาพอดี
สำหรับเจ้าสุดล่อเหล่านี้ชนในราคา620,000 บาทนะครับ620,000 บาทเจอกับขาวงามตุ๊กตาทองเราเจ้าสามชายคุณชนนะครับ
ครับ
ครับยังไงผมก็ขอขอบคุณพี่บ้านทั้ง3คนมาที่สภาข้อมูลแล้วก็เอาเบี้ยชัยฉลามขายนะครับขอบคุณมาที่สภาข้อมูลสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ